ฟังพ่อตีเว้าในช่องเกษตรกรไทยสร้างรายได้นี่ตอนแรกก็คิดว่าบ่แม่นกะติดต่อสอบถามพ่อเพิ่นเลยว่ามาเบิ่งสวนพ่อได้เลยอยู่ที่โกสุมพิสัยตอนไปหาพ่อตี ยังเป็นมันสำปะหลังอยู่พอไปเบิ่งพ่อตีปุ๊บตื่นเช้ามาโทรหาคนงานจัดคนงานมากู้มันออกเลยเพิ่นก็ถามว่าเอ้าสิปลูกหยังคือบ่เอาลำมันไว้ผมก็เลยตอบไปว่าผมจะปลูกฟักแฟงคนงานก็อึ้งปลูกฟักแฟงมันเป็นลูกแบบใดมันเป็นหน้าตาแบบใดปลูกแล้วสิไปขายไสสิมีหม่องส่งบ่ปลูกหลายปานนี่สิเฮ็ดจังใดคือสิขายเบิดได้เก็บรถแรกโอ้ภูมิใจบักคักบ่อยากเชื่อที่พ่อเราเว้านี่มันสิเป็นความจริงตอนแรกก็คิดว่าบ่แม่นบาดพอมาเห็นแล้วอู้แม่นอีหลีครับมันก็เป็นคือพ่อเพิ่นว่าอีหลีให้หลายให้ตลอดให้ทุกมื้อผู้ผ่านไปผ่านมาก็ตื่นตาตื่นใจว่าโอ้ได้เก็บทุกมื้อเก็บอีกแล้วบ่เก็บตลอดเลยบ่บ่มีเว้นเลยบ่ผ่านปุ๊บก็เห็นเก็บมาอีกมื้อนึงเอาก็เห็นเก็บบักแฟงมันได้เก็บโดนปานนี้บ่ผมเริ่มเก็บมาจนถึงณตอนนี้นะครับรวมแล้วเป็นจำนวน 40,550 โลนะครับตีง่ายๆว่า4ตันครึ่ง40ตันครึ่งเนาะเว้าถึงว่าอู้ขันออกมือเว้นมือเที่ยวละ 20,000 20,000 นี่ โอ้ไปหาใส่ได้เนาะครับเนาะเพราะปกติแล้วนี่ปลูกมันก็10 เดือนเฮาปลูกบักแฟงออกมือละ 20,000 ขนาดอันนี้ราคา5 บาทครับขันออกจากสวนราคาดีๆเนี่ยเนาะครับเนาะก็คิดเบิ่งเอารถว่ามันสิได้ รถละจักหมื่นเนาะ <laughs> ก็ประมาณ
เดือนหนึ่งนี่ประมาณจักบาทพี่
200,000 ครับ <laughs> ครับประมาณ 200,000
พี่แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อธีรศักดิ์ คงพิรมครับชื่อเล่นชื่ออูดีครับอยู่บ้านโนนสามัคคีหมู่5ตำบลน้ำมนอำเภอน้ำมนนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตอนนี้นะครับกำลังปลูกฟักแฟงนะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ
ความเป็นมาของการมาปลูกฟักแฟงสร้างรายได้ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นฟักแฟงนะครับแปลงนี้นะครับเริ่มต้นเลยเป็นสวนยางพารามาก่อนนะครับช่วงนั้นนะครับเมื่อ 3-4 ปีขึ้นหลังราคาตกต่ำนะครับก็เลยได้โละสวนยางมาปลูกมันสำปะหลังมันสำปะหลังก็ยังถือว่าราคาบ่ตอบโจทย์ปานใดรายได้เฮาก็น้อยลงมันก็จำเป็นต้องหาทางเพื่อความอยู่รอดนะเฮาก็เลยตัดสินใจว่าเฮาจะต้องเฮ็ดหยังสักอย่างหนึ่งละต้องขอขอบคุณทางช่องนะครับเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับที่เฮ็ดให้ผมได้เห็นคลิปวิดีโอนะครับของคุณพ่อตีนะครับเห็นแล้วปุ๊บมักเลยครับกดเบอร์โทรไปหาคุณพ่อโทรมื้อนั้นเลยครับโทรตอนกลางคืนนะครับพ่อเพิ่นเลยว่าเอาจังซี่พ่อปลูกอยู่ชุดนึงมาเบิ่งสวนพ่อได้เลยอยู่ที่โกสุมพิสัยมาเลยเดี๋ยวพ่อสิปักหมุดให้ส่ง location ให้ตื่นเช้าตัดสินใจไปเลยครับไปแล้วโอ้ไปแล้วปลื้มครับไปแล้วเห็นแล้วแบบขนลุกเลยครับไปแล้วแบบขนลุกว่าอู้ไปเบิ่งแล้วรู้สึกว่าอยากเฮ็ดครับอยากเฮ็ดในความคิด ทั้งอยากเฮ็ดแล้วก็ทั้งคิดว่าสิเฮ็ดได้บ่นอเพราะบ่เคยเฮ็ดตอนไปหาพ่อตี ยังเป็นมันสำปะหลังอยู่ตอนนั้นนะครับปลูกมันสำปะหลังได้10 เดือนพอไปเบิ่งพอตีปุ๊บกู้มันออกเลยตื่นเช้ามาโทรหาคนงานจัดคนงานมากู้มันออกแล้วเรียบร้อยก็เตรียมตัวไถคำถามจากคนงานเลยเพิ่นก็ถามว่าเอ้าสิปลูกหยังคือบ่เอาลำมันไว้สิปลูกมันคือเก่าอยู่บ่ผมก็เลยตอบไปว่าผมจะปลูกฟักแฟงคนงานก็อึ้งปลูกฟักแฟงมันเป็นลูกแบบใดมันเป็นหน้าตาแบบใดมันสิลงทุนส่ำใดปลูกแล้วสิไปขายไสสิมีหม่องส่งบ่ปลูกหลายปานนี้สิเฮ็ดจั่งใดคือสิขายเบิดก็ตอบว่าผมมีตลาดครับผมมีตลาดรองรับมีผู้พาเฮ็ดเพิ่นจะมาซื้อเพิ่นจะมาเอาไปขายให้จากมือแรกที่ปลูกเริ่มเพาะเมล็ดลงในถาดเพาะ ก็คิดแต่ว่าเอ๊ะมันสิเป็นหมากให้เฮาได้เก็บบ่บาดนี้พอเห็นเป็นต้นน้อยขึ้นมาก็ดีใจครับบาดนี้พอเฮาเอามาลงดินปุ๊บ ติดพอติดแล้วปุ๊บเอ้าก็ดีใจไปจนจับดอกพอจับดอกเฮาก็ดีใจว่าจับดอกละก็เริ่มพัฒนาการได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเริ่มพัฒนาการไปวันนี้พอเราออกหมากได้เก็บรถแรกโอ้ภูมิใจบักคักบ่อยากเชื่อที่ฟังพ่อตีเว้าในช่องเกษตรกรไทยสร้างรายได้นี่ว่าพอเราเว้านี่มันสิเป็นความจริงเฮาเฮ็ดออกมาอีหลีแล้วเอ้ามันก็เป็นคือพ่อเพิ่นว่าอีหลีแล้วมันก็ได้ขายมื้อเว้นมื้อคันเฮาสิเก็บทุกมื้อขายทุกมื้อเฮาก็เก็บได้ ตอนแรกก็คิดว่าบ่แม่นบาดพอมาเฮ็ดแล้วอู้แม่นอีหลีครับให้หลายให้ตลอดให้ทุกมื้อให้ได้เก็บอยู่เรื่อยๆให้เรื่อยๆถือว่าตื่นตาตื่นใจทั้งตัวเจ้าของสวนเองนะครับตัวผมนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับที่มาเก็บฟักแฟงในสวนผู้ผ่านไปผ่านมาก็ตื่นตาตื่นใจว่าโอ้ได้เก็บทุกมื้อเก็บทุกมื้อเก็บอีกเราบ่เก็บตลอดเลยบ่บ่มีเว้นเลยบ่ผ่านปุ๊บก็เห็นเก็บมาอีกมื้อนึงเอาก็เห็นเก็บจังซี่นะครับเพิ่นก็เลยว่าเอ้า บักแฟงมันได้เก็บโดนปานนี้บ่ยามใดมันสิเบิดนะครับผมก็เลยตอบบ่ได้ว่ายามใดมันสิเบิดนะครับผมก็ตอบตามข้อมูลตามจริงก็คือถ้ามันจะเบิดคือหยุดการให้น้ำหยุดการให้ปุ๋ยมันก็จะเบิดไปเองโดยธรรมชาติแต่ตราบใดที่ยังให้น้ำให้ปุ๋ยอยู่นะครับเพิ่นก็จะให้ได้ตามอายุของฟักแฟงประมาณ2 เดือนโดยประมาณนะครับ
ปัจจุบันปลูกฟักแฟงทั้งหมดจักไร่ครับแล้วก็มีการจัดการอย่างไรครับ
ปัจจุบันแล้วนะครับผมปลูกทั้งหมด10 ไร่ครับผมจะแบ่งเป็น2ชุดด้วยกันนะครับชุดหนึ่ง6 ไร่นะครับแล้วก็ชุดที่2 4 ไร่นะครับใน2ชุดนี้นะครับก็คือใช้ระยะเวลาในการปลูกห่างกันอยู่45 มื้อชุดแรกลงดินไปได้45 มื้อแล้วก็ชุดที่2ลงดินต่อเลยนะครับชุดแรกออกดอกแล้วออกดอกจับผลน้อยจับลูกน้อยแล้วนะครับเฮาก็ลงชุดที่2ชุดหนึ่งบางชุด2ก็จะมาเสริมพอดีมันจะเป็นบ่ขาดช่วงนะครับการเฮ็ดแบบนี้เลยมันจะได้เป็นมือเว้นมือครับเก็บมือหนึ่งแพ็คขายอีกมือหนึ่ง
ปัจจุบันเราสามารถเก็บได้หลายปานใดครับพี่
จากมือแรกนะครับวันที่4 ตุลาผมเริ่มเก็บมาจนถึงณตอนนี้นะครับยอดรวมทั้งเบิดตอนนี้ผมได้นะครับล่าสุดเลยนะครับที่ผมเก็บณมือนี้เลยณมือที่ เขาถ่ายทำนี่นะครับมือนี้เลยนะครับรวมแล้วเป็นจำนวน 10,550 โลนะครับประมาณนี้ถ้าคิดเป็นกิโลเนาะนะครับก็40 ตันนะครับเอาตีง่ายๆว่า4ตันครึ่ง40 ตันครึ่งเนาะยอดที่ผมเก็บได้รถที่สูงสุดเลยนะครับก็คือ4ตันเคยเก็บคักๆแต่ว่าบ่ได้แพ็คออกเอามากองไว้ประมาณ10ตันถ้าเที่ยวหนึ่งรถหนึ่งนะตอนนี้นะครับซื้อขายกันอยู่ตันละ 5,000 ครับ 5,000 กับ 20,000 ครับรถหนึ่งครับก็เที่ยวละ 20,000 เนาะเว้าถึงว่าอู้ขันออกมือเว้นมือเที่ยวละ 20,000 20,000 นี่ โอ้ไปหาใส่ได้เนาะครับเนาะเพราะปกติแล้วนี่ปลูกมันก็10 เดือน 12 เดือนเฮาค่อยได้กู้นะครับอันนี้เฮาปลูกบักแฟงออกมือละ 20,000 เอ้าขนาดอันนี้ราคา5 บาทครับออกมือละ 20,000 คิดมาเอ้าคันสมมุติว่า คันออกจากสวนราคาดีๆเนี่ยเนาะครับเนาะก็คิดเบิ่งเอารถว่ามันสิได้ รถละจักหมื่นเนาะ
ถัวเฉลี่ยอันรายได้เดือนหนึ่งนี่ประมาณจักบาทพี่
ก็ประมาณ 200,000 ครับ <laughs> ครับประมาณ 200,000
ข้อดีของการปลูกฟักแฟงสร้างรายได้ครับ
ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับได้ขายนะครับได้ขายเป็นรายได้ประจำวันเลยแล้วก็ได้ รายได้เป็นประจำเดือนเลยก็ว่าได้นะครับเป็นอีกรายได้อีกทางหนึ่งเลยนะครับที่เอาเข้ามาจุนเจือในครอบครัวรู้สึกว่าโอ้มีชีวิตชีวาขึ้นเลยการเงินถือว่าสะดวกขึ้นมาเลยทันทีเลยนะครับถือว่าเกินคาดนะครับแล้วก็ได้เอาไป ทำบุญนะครับเอาไปใส่กฐินแน่นะครับเอาไปแจกจ่ายพี่จ่ายน้องนะครับผู้ผ่านไปผ่านมาเพิ่นถามข่าวถามข่าวเฮากะให้เพิ่นได้อยู่ได้กินน้ำกันนะครับเฮากะเอาไปใส่บุญใส่งานน้ำกันได้เบิดนะครับผมคนงานที่เฮ็ดน้ำกันกะมีรอยยิ้มนะครับเพิ่นก็ได้รายได้น้ำเฮาเฮาก็มีรายได้นะครับก็คืออยู่น้ำกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลามีความสุขไปน้ำกันนะครับมันก็เป็นความภูมิใจในระดับหนึ่งเพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดมาก่อนเนาะคันสิเว้าถึง
ช่องทางการติดต่อสวนครับ
ก็สามารถติดต่อช่องทางนะครับถ้า Facebook นะครับ Facebook ก็จะเป็นชื่อภาษาไทยนะครับฟ้าเมตตาธีรศักดิ์โปรไฟล์ผมก็จะเป็นรูปผมนะครับทั้งหลังก็จะเป็นสวนฟักแฟงเลยนะครับโปรไฟล์ผมคู่กับฟักแฟงเลยนะครับเบอร์โทรนะครับ 063-732-6354 นะครับติดต่อได้นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือเรียนรู้เพิ่มเติมไปร่วมกันนะครับก็ถือว่าผมกะยังบ่ทันมีความรู้มากมายเนาะครับผมก็เป็นมือใหม่หัดปลูกนะครับกะศึกษาต่อจากคุณพ่อตีนะครับสมศรีศรีสะโคตรนะครับ